แก้ผ้าแก้เสื้อถ่าพ่อเลย
มาแล้ว มันมาแล้ว พ่อมาแล้ว
แก้เสื้อถ่าพ่อเลยลูก
อันนั้น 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 อันนั้นว่าเป็นหยัง
แก้เสื้อลูก แก้เสื้อ
อันนั้น อันนั้น
ปู่สำนักสงฆ์โทรมา เพิ่นว่าจั่งใด
เอา 10 คูณ 10 ไปสะก่อนว่าซั่น พ่องสิเสียค่างวดรถว่าซั่น
ตัวใด สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับเจ๊แดง มื้อนี้อยู่บ้านค่ะ แม่วัด แม่ออกวัดเพิ่นก็มาเล่นนำเนาะค่ะเนาะ พอดีปู่โทรมา ปู่สำนักสงฆ์ค่ะ เพิ่นโทรมาบอกเลขแม่ออกวัดนี่ล่ะ ว่าให้ซื้อตัวนี้ไว้เด้อ ว่าซั่นเด้ เพิ่นว่านั่นนะ เนาะ เจ๊แดงก็เลยถือโอกาสอัดคลิปมาฝากท่านผู้ชมเนาะ พอดีเพิ่นมาหา ปู่เพิ่นโทรมาพอดี แหม ได้โอกาสเอาตัวเลขสวยๆ งามๆ มาฝากท่านผู้ชมก่อนหมู่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นได้มื้อคืนนี้เพิ่นว่า ก็เลยโทรมาบอกแม่ออกวัด บัดนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สบู่เด้อค่ะ สบู่สามก้อนส่งฟรีเนาะค่ะเนาะ สามก้อนส่งฟรี ไผสนใจโปรโมชั่น จัดโปรโมชั่นสบู่เนาะค่ะ สามก้อนส่งฟรี สามก้อนส่งฟรีนะคะ ไผสนใจทักมาได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้หน้าจอ ไปฟังแม่วัดนำกันค่ะ ว่าเพิ่นสิได้ตัวใดเนาะค่ะเนาะ ว่าปู่บอกเฮาตัวใด บอกเพิ่นตัวใด ฟังเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อเนาะค่ะเนาะ งวดก่อนเพิ่นก็ให้ 929 92 29 มื้อสุดท้าย เพิ่นโทรมาบอกแม่ออกวัดให้ไปหาซื้อแหน่เด้อ ว่าซั่นเด้ ยังตัวเดียวที่บ่ทันได้ซื้อคือ 9229 เพิ่นว่านั่นนะ งวดนี้หวังว่าเพิ่นสิได้ต่องวดอีกเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ไปฟังแม่ออกวัดนำกันค่ะ
แก้ผ้าแก้เสื้อถ่าพ่อเลย
มาแล้ว มันมาแล้ว พ่อมาแล้ว
แก้เสื้อถ่าพ่อเลยลูก
อันนั้น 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 อันนั้นว่าเป็นหยัง
แก้เสื้อลูก แก้เสื้อ
อันนั้น อันนั้น
ปู่สำนักสงฆ์โทรมา เพิ่นว่าจั่งใด
เอา 10 คูณ 10 ไปสะก่อนว่าซั่น พ่องสิเสียค่างวดรถว่าซั่น
ตัวใด
4554
กับหยัง
ตัวใดนะ
เดี๋ยวให้เพิ่นเขียนก่อน ให้แม่วัดเพิ่นเขียนก่อนเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ แม่ออกวัดเพิ่นก็มาบอกเลข
โทรศัพท์เครื่องนี้ล่ะเบิดมื้อ
จั่งใด งวดก่อนเพิ่นได้ตัวใดเกาะ
29
29 มื้อสุดท้าย มาซื้อได้บ่บัดนี้
มาซื้อ เพิ่นได้อยู่ เพิ่นถืกอยู่ 2-3 หมื่นอยู่
มื้อสุดท้ายเนาะ ได้เนาะ
สิได้หลายมื้อสุดท้าย
เอ้ย งวดนี้คือว่าเพิ่นซื้อแล้วแม่นบ่
เข้าเทิงล่างเทิงบน
บ่ เข้าเทิงล่างเทิงบน คนมีคนไปเอาข่าวบ่
ไป ไปอยู่
บ่ได้ไปหาเพิ่น
ไปเอาอยู่ว่าซั่น เพิ่นบอก เพิ่นเล่าให้ฟังอยู่
บ่ได้ไปเอานำเขาเจ้า เดี๋ยวนี้เด็กน้อยไปหลาย ช่องเพชรพารวย ช่องแม่หมู หลายๆ ช่องไปเอานำเพิ่นเนาะ งวดนี้เพิ่นซื้อแล้วแม่นบ่
ซื้อแล้ว
ได้แล้ว ได้ตัวใดอะ
โอ้ย คือนั่งเก่งแท้
ตัวใดก็เพิ่นสั่งว่าหั่น
เพิ่นสั่งบ่ เพิ่นสั่ง 4554 นี่ล่ะ
4554
5885
5885 7557 เอ้า เลขติดห้าตัวนี้ 58 85 57 75 54 45 54 45 เลขสามตัวเพิ่นได้ตัวใดบัดนี้
945
945 945 อ๋อ สิบ่ 94 นำบ่
549
549 เอ้า ตัวเพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นซื้อแต่สองตัวแม่นบ่
เพิ่นก็เล่นอันอยู่สามตัว เพิ่นเอา 945
945 เพิ่นซื้อ 4554 โอ้ย เป็นเลขที่บ่มักอีกแล้วเนาะ 58 85 ก็ออกไปแล้วหลายรอบ แล้วก็มันก็ใกล้กับ 95 มัน 75 งวดซื้อหนักว่าหั่นน่ะ 75 เนาะ
เออ เขาก็มักนำเจ้าเด้อ เขามักแฮง มันยังมา 95 เลขเจ้ามันมี 57 59 ตัวใดเนาะ 27 แม่นบ่
แม่น 27 28
เออ เพราะว่าเจ้าถืกหลาย
ไปบ่ถึง
มาถามว่า โอ้ย
เอ้ย นายเลขถืกบ่ได้เงิน
เจ้าเว้าให้ฟัง เจ้าซื้อ 100 ตัวพุ้นเนาะ มื้อแต่มื้อแรกพุ้นเนาะ
แม่น
เออ เจ้ามาก่อนหมู่เลย เจ้าถืกหลายเด้อ
เพิ่นก็ซื้อไปแล้วมื้อนี้ 5445 8558 7557
ลงมาอยู่หม่องเก่าเนี่ย
<laughs> เออ ว่าไปไส เลขจอมปลวกแฮงให้ถืกหลายงวดล่ะ อยู่เนี่ย อัน ไปเพิ่นว่า 58 59 ยังอยู่คือเก่า มันตัวเก่าอยู่แหม 58 59 เพิ่นว่านั่นนะ มึงดู ย้อนว่าอันเลข 59 มันสิบ่มาของเก่า คิดว่านั่นนะ ก็เลยบ่ซื้อ
มันมาของเก่า มันออกของเก่าเด้อ
เนาะ งวดหน้าตัวใด 79 บ่
จังหวะ
แม่นบ่ เขาเจ้าว่า 79 มันสิมาอีกบ่
รอบสิมานี่
เฮ้ย
เพราะว่ามัน 83 เลย
บ่
ข้อยเคยเห็นมันออก 59 95 แล้วก็มันออกเทิงอันออมสิน มาออกฮอดสามตัว 595 อีก ออกอีก แล้วต่อมามันสิเป็น 3883
พหัสงวดวันที่ พหัสงวดหนึ่ง อันปีกายนี่ออกตัวใด
ถ้าถามแต่ซุมเขาเจ้าแนมน่ะ แต่ว่าข้อยว่ามันออกเป็น
ย่างไวๆ เว้าบ่ได้ยิน เสียงบ่มีบ่ มันสิไปหยัง เห็นว่าวันที่ 1 กุมภามันออก 97 เพิ่นว่า เอ้ย 79 เพิ่นว่า
79
ผู้ได้ยินผู้ใดบ่ว่า ข้อยก็บ่จื่อบ่จำจักเทื่อ อะไรปอเปี๊ยะ อาบน้ำเสร็จยัง ใส่ถังขยะ ไม่ใช่ทิ้งอย่างนี้ เอาไปใส่ถังขยะลูก เอามา เอาไป เอาไป ยายขวัญจะด่าเร็ว เดี๋ยวยายขวัญจะตี เอาไปใส่ถังขยะเร็วลูก เร็วเร็วเร็ว บ่ต้องแล้ว เดี๋ยวยายขวัญมาตีเอาเด้อ พหัสวันที่ 1 กุมภาปีที่แล้วออกตัวใด
307 ล่าง 97
สาม
บน 307 ล่าง 97
307
307
แม่นล่าง 97
เอา งวดนี้สิมีศูนย์บ่
จักแล้ว
307 กับ 97 โอ้ 97 เลขกุดแฮนบ่ เลขอันใด
โอ้ ก็ย้อนใหญ่นะ เราซื้อ 3003 หลายเนาะ
บ่ เพิ่นก็ให้ 03 อยู่เด้นี่ นี่คุณกัลยาให้ 03 อยู่เด้นี่ 03 30 ทั้งบนทั้งล่างเด้อ
บนล่างเห็นเขาเจ้าซื้อ
ซื้อ 30 หลายติ เลขปู่นี่แล้วสิบ่งาม งวดก่อนก็บ่งาม 25 เนาะ 225 วันนี้ก็มาล่าสุดก็บ่ได้ตามเพิ่นไปแล้วเนาะ
25 26 เพิ่นซื้อเนาะ
อ๋อ
ยังแต่ 29 เพิ่นว่า
ก็เลยมานำ 29 สุดท้ายแม่นบ่
เออ สุดท้าย
เอ้ย เอาเขียนไว้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ เห็นหน้าเจ๊แดงยามกลางคืนบัดนี้ <laughs> เอาสนใจสั่งซื้อครีมก็ทักมาค่ะ โปรนะคะ สามก้อน สามก้อนส่งฟรีเนาะค่ะ สามก้อนส่งฟรีค่ะ ผู้ใดสั่งสบู่สามก้อนเฮาส่งฟรีเด้อค่ะ ทักมาได้ สามก้อนส่งฟรี สามก้อนส่งฟรีเนาะค่ะ โปรเนี่ย จัดโปรสามก้อนส่งฟรีนะคะ <coughs> แล้วก็หกก้อนกะ 600 บวกค่าส่ง บวกค่าส่งนะคะ บวกค่าส่งเนาะค่ะ กำไรน้อยนิดมาก แต่อยากให้ท่านผู้ชมใช้ของดีๆ นะคะ ยามกลางคืนติดแสงสี อ่ะ โอ้ย มาทางนี้สีแจ้งๆ เนาะค่ะท่านผู้ชม อ่ะ เนาะ สนใจครีมก็ทักมาค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเจ๊แดงสิพาไปเบิ่งครีมเจ๊แดงเนาะ ท่านผู้ชม ครีมไนท์ครีม เดย์ครีม พร้อมสบู่ชุดขาวเนาะ ทำให้หน้าปรับสภาพหน้าให้นุ่มนวลสดใสไร้ริ้วรอยเนาะค่ะเนาะ ชุดนี้เนาะ พร้อมสบู่ สบู่ส้มลดฝ้ากระจุดด่างดำเนาะค่ะ แล้วก็สบู่ตราเจ๊แดง สามก้อนส่งฟรีเด้อค่ะ สั่งสามก้อนส่งฟรีนะคะ สามก้อนส่งฟรีค่ะ นะคะ อันนี้ไนท์เดย์ครีม เดย์ครีมเฮาก็แยกส่งค่ะ แยกส่ง แล้วก็ทั้งไอ้ไนท์ครีมเฮาก็แยกส่ง แล้วก็ไอ้แคลเซียมค่ะ เหลือเท่านี้ค่ะ ได้ขายดีคือกันแคลเซียมนะ สั่งมาแล้วก็เหลือแค่นี้แหละ เหลือสามขวด แล้วถ้าสั่งอีกก็มีมาอีกนะคะท่านผู้ชมเนาะ สนใจทักไลน์ แอดไลน์มาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ 093 929 8978 092 889 2568 ทักมาเนาะค่ะเนาะ สินค้าเราก็มีเยอะ ตักกักตุนอยู่ในกล่องหลายค่ะท่านผู้ชมเนาะ บ่ต้องกลัวว่าหมด ไม่เคยหมดค่ะ หมดสั่งได้สั่งอีกค่ะ ผลิตโรงงานจากโรงงานโดยตรงนะ ไม่มีขายตามท้องตลาด มีขายแต่ไอ้สินค้าขายดีแล้วบอกส่งอยู่ตามร้านสปา ร้านเสริมสวยเนาะค่ะเนาะ นะคะ ติดต่อเจ๊แดงได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะ